อ่าเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจะมาทำสบู่นิ่มค่ะ
สบู่นิ่ม เริ่มจากอะไรดีคะ มีอะไรบ้างสบู่ อันนี้สบู่สี
ฟ้า
ภาษาอังกฤษ
Blue
อันนี้
Pink
เออ
Purple
โอเค อันนี้เป็นอะไรคะ
น้ำร้อน
น้ำร้อน แล้วใส่อะไรคะ
เจลาติน
เจลาติน โอเค หนูเทเจลาตินใส่ อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยเทดีกว่า แม่ช่วยเทนะ หนูคนนะคะลูก โอเค คนให้มันละลายนะคะ
เรื่องนี้
โอเค คนให้เจลาตินละลายลูก
ให้เป็นแบบไหน
ให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนคนคนนะคะ อันนี้ด้วยลูก อ่ะ สองมือได้ไหม
ไม่ได้
โอเค อ่ะ แม่ช่วยอันนี้นะ
ทำเนี่ยแกทำ
หนูยิ้ม ละลายยังคะ มาแม่ช่วยมือนี้ดีกว่า แล้วหนูทำอันนั้น โอเค เนี่ยมันจับกันเป็นก้อนแล้วถ้าหนูคนไม่ละลาย
แม่อันนี้เป็นน้ำแล้ว
มันเป็นก้อนนะลูก
หนูคนโตนะแม่สิ
ละลายยังคะ เจลาตินละลายยังลูก
อันนี้ละลายแล้ว
ละลายแล้วทำไงต่อ
ไปคนแม่คนนั้นอ่ะ
อ่ะ คนละลายให้ละเอียดนะ เบาๆค่ะ เดี๋ยวน้ำร้อนกระเด็น
เมื่อกี้น้ำร้อนกระเด็นเลย กระเด็นแล้ว
เดี๋ยวแม่ใส่อีก
แม่เขาบอกว่าเป็น
เราจะใส่ นี่ลงไปย่างสบู่
อันนี้เป็นแล้วอันนี้
อ่ะ แม่เทอันนี้ลงไปนะคะ
เอาสีฟ้า
สีฟ้านะ อ่ะ หนูคนค่ะ อ่ะ หนูคน คนลูกคน
พอแล้วมั้ง
โอเค
เป็นสีเขียวเลยแม่
อันนี้ใส่สีอะไรคะ
แม่เป็น ไอ้ชายสีม่วง
ใส่สีม่วง
แม่แปลกลายเป็นสีเขียวเลย
โอเค อันนี้นะ สีม่วง หนูคนสิลูก คนสองมือ เบาๆนะคะ อ่ะ คนค่ะ
กลายเป็นสีน้ำตาลเลย
อันนี้สี
ชมพู
ชมพู
หน้านี้เริ่มมีฟองแล้ว
มันรวมกันยังคะ รวมยัง
อันนี้ยังไม่รว น่าสวยไหม
เป็นยังคะ เป็นสียังละลายยัง เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนมาให้หนูตักใส่แม่พิมพ์นะ
แม่ยังไม่ละลายเลย แม่สีนะแม่สีม่วงยังไม่ละลายเลย
หนูทำให้ละลายเลยค่ะ ละลายยังคะ
ยัง
งั้นหนูเอานี้ตักใส่แม่พิมพ์ค่ะ หนูเอานี้ตักใส่แม่พิมพ์ อันนี้แม่พิมพ์ที่สโหนเตรียมมา โอเค แม่ตักสีชมพูนะ
แม่เริ่มจากสีเขียวเลย เอาเต็มเลยไหมแม่
โอเคค่ะ
แล้ว ก็ต่อไปสีน้ำตาล ต่อไปสีม่วงเลย แม่เริ่มจากสีแล้วก็น้ำตาลเลย
โอเค
นิดนึง สีชมพู
สีชมพูด้วย